สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะวันนี้ก็มา ที่วัดจันทรายวัฒนารามอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ผู้เดียวนะครับผม น้ำตากับพูนล่ะครับ อยู่กุดนะครับพี่น้อง ก็ <coughs> นี่แหละครับช่อง YouTube ของ บ่มีเด้อครับมีอยู่ช่อง YouTube แต่ว่ามันเฮ็ดยาก ลงเฟซเอานะครับพี่น้อง ก็คืออย่างผมลงเพลงไป ผมก็เคยเอาเพลงลงในเฟซอยู่เด้พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีคุณ คิดยังไงดีเลย ครับสวัสดีธนาเทพสิทธิ์นะครับโอ้ยลืมข่าวคิดยังไงดีเศร้าใส่แล้วเนาะครับ สวัสดีธนาเทพสิทธิ์นะครับสวัสดีทุกคนทุกคนเนาะ นะครับผม สวัสดีไปทาง บ้านดุงอัปเดตนะครับแล้วก็บ้าน คุณจิสอนสาสุขนะครับ <coughs> มาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิ่ง สิจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะครับผมท้องฟ้าก็ฮ้องฟ้าฟ้าเลยบัดนี้ สงสัยฝนสิมาแล้วครับพี่น้องครับ ฝนสิมาแล้วครับขอบคุณเด้อครับเด้อแฟนเพลงสุขุสุคน นะครับผมอย่าลืมครับวันที่หนึ่งที่สองนะครับผม พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานโชว์นะครับผม เพราะว่าจะเป็น หนึ่ง มีเสลิมพลมลคำนะครับผมวันที่หนึ่งที่สองนะครับผม พบกับ ซีรีส์เรื่อง ผีบังบดนะครับผมพี่น้อง ที่น้องโจยังมาเล่นเสียมาเล่นนะครับผม เรื่องผีบังบดนะครับ วันที่หนึ่งสองวันที่หนึ่งที่สองนะครับผม วันที่หนึ่งตุลาและวันที่สองตุลาคมนะครับพี่น้อง พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมสองมือสองคืน หรือบ่เข้าใจก็โทรศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า หรือพี่น้องที่ไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผม แล้วก็พี่น้องก็ไปซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับพี่น้องแล้วพี่น้องที่ได้เข้ากลุ่มทาง เอ่อเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องก็จะได้เห็น การเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีเฟซน้องโจอยู่แล้ว นะครับผม นะครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งที่สองตุลาคมนี้นะครับผม พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็น เสลิมพลวรรณคำกับมาได้พี่น้องบัดนี้ รอบนี้นะครับ พี่น้องก็ ซื้อบัตรจองตั๋วเนาะครับพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดครับผมซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับพี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้องครับสองวันสองคืนนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานโชว์เนาะพี่น้อง ก็ขออื่นก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัย น้ำท่วมคือเก่านะครับผมเพราะว่า น้ำก็ท่วมอีกแล้วนะครับผมปีนี้นะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมขอให้ พี่น้องผ่านไปให้ได้นะครับผมแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะครับผมบ่ว่าจะเป็นพี่น้องแถว อ่าอะไรแน่นะครับพี่น้อง <coughs> ฟังข่าวน้ำท่วม แล้วหมดความสิเว้า มื้อนี้อีสานบ้านเฮา หลายหม้องหลายบ่อนจมน้ำเฉียบพลัน พายุโพดุลหอบฝนแสนห่า มาลงโทษทัณฑ์ เกิดน้ำออกแก่งท่วมนาท่วมบ้าน ฟังข่าวรายงานสงสารพี่น้อง โอ้ยตั้งแต่เกิดจากน้อยจนใหญ่ บ่เคยท้อ บ่เคยพ้อ ฟ้าดินเพิ่นเครียดให้ไผน้อ คือโหติดต่อเหลียวบ่พ้อปอง วัดวาโรงเรียน ถนนกลางบ้านกลายเป็นลำคลอง ลงสีขาวจมแจฟูอ่องลอง ไฟดับน้ำนองไทบ้านกินน้ำตา ส่งข่าวไปหา น้ำใจคนไทยบ้านเฮา อยู่ไสแน่น้อหมู่เจ้า ผู้คนบ้านเฮาจงอยากเห็นหน้า ยามยากยามนี้พยังพอมีให้ชวนกันมา มามีข้าวสารกับลิน้ำปลา รวบรวมกันมาซอยคนหนีน้ำ ฟังข่าวน้ำท่วมแล้วส่งต่อความบอกกันไป น้ำท่วมบ่ฮอดหัวใจ เพราะพี่น้องไทย บ่เคยใจดำ พายุน้ำใจ หอบฟ้ายิ่งใหญ่ หอบไปเยี่ยมยาม บ้านไผบ้านมันซอยยังได้ให้ทำ กะเจ้าสู่นำสร้างฟ้าแห่งใจ ส่งข่าวไปหา น้ำใจคนไทยบ้านเฮา อยู่ไสแน่น้อหมู่เจ้าผู้คนบ้านเฮาจงอยากเห็นหน้า ยามยากยามนี้พยังพอมีให้ชวนกันมา มามีข้าวสารกับลิน้ำปลา รวบรวมกันมาซอยคนหนีน้ำ ฟังข่าวน้ำท่วม แล้วส่งต่อความบอกกันไป น้ำท่วมบ่ฮอดหัวใจ เพราะพี่น้องไทยหัวใจบ่ดำ พายุน้ำใจหอพักยิ่งใหญ่พาไปเยี่ยมยามบ้านไผบ้านมันซอยยังได้ให้ทำกะเจ้าสู่นำ สร้างฟ้า แห่งใจ นะครับพี่น้องครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นะครับผมทุกคนนะครับ เอาจบลงแล้วครับผมสำหรับเพลง เพลงน้ำออกแกงเนาะแต่งโดยครูสลาคนวุฒินะครับผม ไม่สนิทกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับโอกาสโอกาสหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยัง อ่ะ ก็ ผู้เป็นโควิดนะครับผมก็ ให้ผ่านไปได้นะครับเด้อนะครับ ช่วงนี้ก็โรคมาใหม่เนาะพี่น้องโควิด สิบเก้า นะครับ <coughs> เนาะพี่น้อง เป็นงานเพลงเนาะที่ เพลง น้ำออกแกงของแต่งโดยครูสลาคนวุฒินะครับผม บ้านไผบ้านมัน ซอยยังได้ให้ทำเนาะ น้ำออกแกงนะครับผมซื้อเพลง นะครับผม จะขอเป็นกำลังใจให้สุขสุขคนด้วยครับเด้อที่ประสบภัยน้ำท่วมกันแน่ นะครับผม ผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ กะพี่น้องในเบื้องก็แชร์กันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผมแชร์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งก็แชร์กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็สิไปโพสต์ลงในเฟซนะครับวันนี้ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับมันไลฟ์บ่ได้นะครับ วิดีโออยู่ตอนนี้นะครับผม ผมสิไปลงในเฟซนะครับ ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาและเถาะเอามาและเถาะไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย